สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง FragrancePhilia วันนี้ผมก็จะมารีวิวน้ำหอมสัญชาติอิตาเลียน อีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมชอบนะครับ ก็คือ Valentino นะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Valentino Uomo E D T นะครับ Uomo เนี่ยคือเป็นภาษาอิตาเลียนนะครับ ก็แปลว่าผู้ชายอะนะ คือถ้าเห็นในน้ำหอมก็คือก็เป็นน้ำหอมของผู้ชายนะครับ น้ำหอมตัวนี้เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับ Perfumer ก็คือคุณ โอลิเวีย พอช นะครับ ส่วนใน Top Note ก็จะมีเบอร์กามอตนะครับ แล้วก็มี Myrtle Myrtle เนี่ยเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ ดอกจะมีสีขาวแล้วก็จะมีกลิ่นออกแนวอโรมา ต่อมาใน Middle Note ก็จะมี Hazelnut ครับ แล้วก็มีช็อกโกแลต แล้วก็ Roasted Coffee Bean ก็คือเป็นเมล็ดกาแฟคั่วนะครับ ต่อมาใน Base Note ก็จะมี Leather คือกลิ่นหนังเนาะ แล้วก็มีซีด้านะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากกลิ่นเนี่ยคือขวดนะ คือผมเคยรีวิว Valentino อีกรุ่นหนึ่งไปแล้วนะครับ ที่เป็นของผู้หญิงนะ คือขวดก็ประมาณนี้เลยนะครับ นะ คือขวดมันสวยอะนะครับผมคือตั้งโชว์แบบอยู่ในตู้โชว์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ขวดแบบมีน้ำหนักแล้วก็ดูหนาด้วยนะครับ อืม กลิ่นเปิดเนี่ยครับ เป็นกลิ่นเปรี้ยวนะครับ เป็นกลิ่นเปรี้ยวของมะกรูดนะนะ คือมันจะเป็นกลิ่นซีตรัสนั่นแหละครับ มีความออกอโรมาหน่อยๆนะ อ่า แล้วก็มีกลิ่นความเป็นถั่วออกแนว nutty นะครับ ก็คือไอตัว hazelnut นะครับ รู้สึกว่าผมเหมือนจะได้กลิ่นหนังตีขึ้นมาในช่วงแรกๆด้วยนะครับผม อืม เป็นกลิ่นที่มี อ่า มีความหวานขึ้นมานิดนึงนะครับ คือในตัวเนี้ยถ้าดูจากโน้ตนะ ความหวานเนี่ยมันน่าจะมาจากตัวช็อกโกแลตนะครับ แต่คือช็อกโกแลตเนี่ยปกติ ถ้ามันอยู่ในโน้ตของน้ำหอมเนี่ยมันจะออกแนวเป็น ดาร์กช็อกโกแลตมากกว่าครับ คือมันจะเป็นกลิ่นออกขมมากกว่ากลิ่นหวานนะครับ แต่ตัวเนี้ยกลิ่นเนี้ยคือเป็นน้ำหอมที่ไม่มีกลิ่นขมนะ ซึ่งผมว่ามันเป็นกลิ่นของช็อกโกแลตที่มาบางๆเบาๆนะครับ อืม มีความ smoke smoke นะ คือ มันน่าจะมาจากตัวกาแฟหรือเปล่า เพราะกาแฟในที่นี้เขาบอกว่าเป็นกาแฟคั่วครับ มีกลิ่นคั่วๆ แต่กลิ่นกาแฟในที่นี้ ไม่ค่อยได้กลิ่นนะครับ คือกาแฟเป็นอะไรที่ถ้าเรา ดมหรือเราคุ้นเคยเนี่ย มันจะเป็นกลิ่นที่ขมขึ้นมานะครับ คืออย่างเช่น น้ำหอมของ วาย เอส แอล รุ่น Black Opium ที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะ ตัวนั้นน่ะก็เป็นน้ำหอมของผู้หญิงนะ แต่กลิ่นกาแฟแบบเข้มกว่านี้มากเลยนะครับ ตัวเนี้ยกาแฟแบบแทบจะไม่ได้กลิ่นเลยอ่ะ คือ กลิ่นช็อกโกแลตเนี่ยอาจจะมีกลิ่นบ้างบางๆนะครับ กลิ่นจะ lean ไปในทาง nutty นะครับ มีความถั่วฮาเซลนัทนะ บวกกับกลิ่นหนังนะครับ ตัวนี้ แล้วเป็นหนังที่ไม่ได้แรงด้วยนะ คือเป็นหนังที่ใช้ง่ายๆอะครับ คือตัวเนี้ย ถ้าเราดูจากขวดนะ เราจะรู้สึกว่ามันต้องเป็นน้ำหอมแบบออกไปในโทนกลางคืนนะครับ แต่คือพอผมดมเนี่ย ผมลองใช้แล้วเนี่ย ด้วยความที่มันเปิดมาด้วยกลิ่นเปรี้ยวอะครับ กลิ่นของซีตัส แล้วไอ้กลิ่นหนังกลิ่นพวกช็อกโกแลตอะไรพวกนี้คือมันไม่ได้แบบแรงหรือขมอะไรมากอะนะ คือผมรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้ลีนไปทางกลางคืนซะทีเดียวอะครับ มันจะออกไปในกลางวันก็ได้อะ เพราะว่าตัวเนี้ยผมจำได้ว่าผมเนี่ยฉีดกลางวันด้วยนะครับ แล้วก็แบบ อ่ะอาจจะฉีดไปเดินห้างนะครับ คืออยู่ในที่แบบไม่ได้ร้อนมาก คืออากาศเย็นๆหน่อยอะไรประมาณนี้ได้นะครับ เป็นกลิ่นแบบของผู้ชายที่ดูแบบ สุภาพ ดูเป็นผู้ชายแบบ อ่าเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ ดูจะออกขรึมๆหน่อยนะครับ แต่ก็ดูแบบอ่ะ เหมือนจะออกเจ้าชู้ด้วยอ่ะ คือเหมือนจะเป็นผู้ชายที่เขาเรียกว่าอะไร เจ้าชู้เงียบอ่ะ คือดูมาดขรึมๆ แต่ก็แบบ เหมือนแบบเจ้าชู้ด้วยสายตาอะไรประมาณนี้ เจ้าชู้เงียบ ไม่ได้แสดงออกแบบ อ่าโดยตรงว่าตัวเองเจ้าชู้ ไม่ได้แบบหวานเสน่ห์แบบโจ๋งครึ่มอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ครับ อืม แล้วก็มันต้องเป็นผู้ชายที่แต่งตัวแบบดีด้วยนะ อืม แล้วกลิ่นเนี้ยพอเป็น skin scent ไปเนี่ย บนผิวผมนะ คือมันจะเป็นกลิ่นของหนังนะครับ เป็นหนังที่มากำลังดีนะครับ ไม่รุนแรงนะ แล้วก็ด้วยความเป็น อี ดี ที นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้แบบนานอะไรมากนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะมีตัวที่เป็น Intense ด้วยนะครับ ตัวนั้นนะคือสีมันจะเข้มนะ คือตัวนี้สีมันจะออกน้ำตาลนะครับ ถ้าเป็นตัว Intense น่ะ มันจะเป็นสีดำนะครับผม แต่ตัว Intense ผมก็ไม่เคยลอง เพราะว่า คือบอกก่อนว่า Valentino เนี่ย คือในบ้านเราอะถ้าเราไปดูตาม เคาน์เตอร์ตามห้างอะครับ คือมันจะไม่มีแบรนด์นี้วางอะนะ ตัวนี้ผมบอกก่อนเลยว่าผมซื้อมาแบบ blind buy นะครับ คือไม่เคยลองกลิ่นมาก่อนนะ แต่คือดูแบบจาก ที่อื่นๆมาเขาบอกว่ากลิ่นหอมอะไรเงี้ย ผมก็ มาศึกษาดูแล้วก็เจอโน้ตที่น่าสนใจอย่างที่บอกก็คือเป็นฮัสเซลนัทกับช็อกโกแลตนะครับ แล้วเรารู้สึกว่าขวดมันสวยด้วยนะ ผมก็เลย ตัดสินใจ blind buy นะครับ เพราะว่าปกติเองเนี่ยผมจะเป็นคนที่ซื้อน้ำหอมแล้ว ไม่ค่อย blind buy เท่าไหร่นะครับ นอกจาก ขวดสวยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย หรือมี โน้ตบางโน้ตที่มันดูน่าสนใจนะครับ อืม คือมันเป็นกลิ่น ที่ใช้ได้กลางวันกลางคืนแล้วกันนะครับ คือใครอยากได้น้ำหอมกลางคืนที่แบบไม่รุนแรงนะครับ ไม่หนักนะ ผมก็แนะนำตัวนี้นะครับ แต่อาจจะหาซื้อยากนิดนึงนะ คือ ตัวเนี้ยผมจำได้ว่าผมซื้อมาจากเว็บไซต์นะครับ นะ เว็บไซต์ต่างประเทศด้วยนะครับ หรือ ไม่แน่ไม่รู้ว่า Eve and Boy มีหรือเปล่า เพราะว่าผมเคยไปเดิน Eve and Boy แล้วเจอแบรนด์ Valentino นะ แต่คือเป็นรุ่นอื่นนะครับ รุ่นนี้ไม่ไม่เคยเจอนะครับ หรืออาจจะต้อง pre-order มาจากคนที่เขาแบบรับ pre อะไรประมาณนี้นะครับ อืมหอมอยู่นะครับ ก็ถือว่าผม blind buy แล้วคือ ถือว่า โอเคนะครับ ไม่ได้แบบผิดหวังนะ คือก็หอมดีนะครับตัวนี้ คืออ่าอย่างน้อยใช้หมดเนี่ย มันก็ยังสามารถตั้งโชว์ในตู้กระจก มันก็แบบดูสวยดูแพงนะครับ ดูเหมือนพวกเครื่องแก้ว ราคาแพงๆประมาณนี้นะ นะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้ ส่วนท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Vive, vieni via di qui. Niente più ti lega questi luoghi, gli uomini che ti son piaciuti. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Good luck, my baby, it's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Dream of you, chips, chips. Da ti do di do, ci boom, ci boom.